โอเคครับ ร้อย มาแล้ว ครับ สวัสดีครับ สวัสดีจากร้าน CHUMPHOL8888 นะครับ ก่อนเที่ยงมื้อนี้ก็มาเบิ่งไลฟ์สดของ sumo นะครับ พามาเบิ่งรอกสลิงไฟฟ้านะครับของ sumo มีทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ มีรุ่น PA 600 ก็คือพิกัดยกได้ 600 โลมากสุดนะครับ แล้วก็ PA 800 ก็ 800 โล PA 1000 ก็คือ 1,000 โล หรือ 1 ตันนั่นเองครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งวิธีการใช้งาน แล้วก็ข้อควรระวัง แล้วก็วิธีการดูแลรักษานะครับผม เดี๋ยวพามาเบิ่งกันเลย แล้วก็วิธีการติดตั้งนะครับ เบื้องต้นวิธีการติดตั้งอันนี้ก็คือถูกติดตั้งไว้แล้วนะครับ โดยผมเองครับผม <laughs> ที่มาในชุดหลักๆ ก็สิมีตัวรอกนะครับ ตัวรอกแล้วก็ที่ยึดนะครับ พร้อมกับน็อต พร้อมกับฮุกให้นะครับ ที่มีมาในชุดให้นะครับ ก็สิมีแบบสามสี่อย่าง ตัวที่ติดตั้งอยู่นี่เป็น PA รุ่น PA 600 นะครับ ตามชื่อรุ่นเลย PA 600 นะครับ ตัวนี้ยกได้แม็กซ์สุดคือ 600 โลนะครับ ถ้าอยากยก 600 โล เราจะต้องยกแบบนี้ครับ ยกแบบเขาเรียกว่าดูโอฮุกนะครับ ดูโอฮุกก็คือใช้ฮุกสองตัว ฮุกตัวบนเป็นตัวเกี่ยว แล้วฮุกตัวล่างเป็นตัวยกนะครับ ก็คือใช้สลิงสองเส้นนะครับ เดี๋ยวสิเทสให้เบิ่งนะครับ ว่ายก 600 โลยกแบบใดนะครับ อันนี้คือปลั๊กไฟ อันนี้คือสวิตช์นะครับ สวิตช์ก็จะมีปุ่มเซฟตี้นะครับ ถ้าปุ่มเซฟตี้กดลงอยู่ มันสิใช้งานบ่ได้นะครับ เราต้องปลดออกมาก่อนนะครับ สามารถกดมีสองปุ่มเท่านั้น มีแค่ขึ้นกับลงนะครับ ฮุกตัวนี้ก็สำหรับไว้ยกของ ถ้ายกแบบนี้นะครับ สิได้ 600 โลนะครับ แต่ว่าความเร็วก็สิช้าลงครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ความยาวของรุ่นนี้ ความยาวของสลิงที่ให้มาในชุดนะครับ คือ 12 เมตร ถ้ายกแบบนี้สิเหลือความยาวอยู่ 6 เมตรนะครับผม เพราะว่ามันสิถูกหารสองนั่นเองนะครับ ถ้าอยากยกได้อยู่ที่ว่าหน้างานลูกค้าอยากเอายกมาก ยกน้ำหนักมาก หรือยกสูงครับ มีสองอย่างครับผม ถ้ายกสูงเราก็ปลดออกได้ครับ ถ้าสิเอาแบบยกสูงๆ นะครับ ยกใส่สูงประมาณ 10 กว่าเมตรนะครับ ก็ ก็จะต้องเอาเป็นตัวนี้เป็นตัวยกนะครับ นี่ก็สิใช้ตัวนี้เป็นตัวยก ฮุกตัวนี้นะครับ ตัวนี้ฮุกตัวนี้ยกได้ 300 โลนะครับ แต่ว่าสลิงสิได้ยาว 12 เมตรนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบเส้นเดียว ประมาณนี้ แล้วก็สองรุ่นก็จะเหมือนกันนะครับ สองรุ่น รุ่น PA 800 ที่ว่ารุ่นใหญ่ขึ้นมานะครับ สิมีสลิงในโล รุ่น PA 800 สิมีสลิงในโลอยู่ 18 เมตรนะครับ 18 เมตร ยกได้ 400 โล คันยกจั่งซี้ได้ 400 โล แต่คันดับเบิลแบบนี้สิได้ 800 โล แต่ว่าสลิงก็สิเหลือยาวแค่ 900 โล แล้วก็ PA 1000 PA 1000 สลิงในโลสิมี 20 เมตรนะครับ คันยก 1,000 หรือว่า 1 ตัน สลิงก็สิเหลือ 10 เมตร คันยกเส้นเดียว 500 โล ก็จะได้ 20 เมตร ราคาครับ ราคาที่มาในชุดนะครับ รุ่น PA 600 อยู่ที่ 4,500 บาทครับ PA 800 อยู่ที่ 5,000 นะครับ แล้วรุ่นขายดีสิเป็นรุ่น PA 800 เพราะว่ามันห่างจาก PA 600 แค่ 500 บาท แต่ว่าความยาวของสลิงและก็น้ำหนักที่ทำได้มันได้มากขึ้นนะครับ นะครับ ราคา PA 1000 อยู่ที่ 7,500 นะครับ ราคานี่บ่ทันรวมขานะครับ เขาเรียกขาแขวน ขาแขวนรุ่น HF 1000 ตัวนี้ 2,100 บาทครับผม แล้วก็มีตัวนี้อีก ลืมชื่อละ เขาเอิ้นหยัง เหล็กป๊อกอัพ เหล็กค้ำจ้อย เหล็กค้ำนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 600 กว่าบาท หรือว่าลูกค้าบ่ได้ยึดกับขาแขวน เอาไปยึดกับนั่งร้านก็ได้ ถ้าอยู่ที่หน้างานลูกค้านะครับ หรือว่าสิไปยิงเป็นฮุกใส่กับพื้นด้านบนก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนื่องจากมันสำหรับยกของนะครับ ยกของขึ้นที่สูงนะครับ ตัวนี้มันบ่เหมาะกับยกปูนที่ผสมเสร็จแล้วนะครับ ยกตัวอย่างคือมีรถโม้ปูนมาจอดถ่าแล้วนะครับ เพราะว่าความร้อนที่เกิดขึ้นที่สะสมในมอเตอร์ต่อรอบนะครับ มันมีสูง เพราะว่ามันต้องแบกน้ำหนักนะครับ มันมีสูง มันทำให้มอเตอร์โอเวอร์ฮีทได้ โอเวอร์ฮีทง่ายกว่าพวกสว่านนะครับ ถ้ายกขึ้นลงตลอดนะครับ ได้ประมาณ 4-5 เที่ยว มันก็สิฮีทนะครับ ฮีทก็คือร้อนนั่นแหละครับ ฟิวส์ก็จะดีดนะครับ แต่ตัวนี้มันเหมาะกับยกที่ของทีเดียวหนักๆนะครับ เช่น ปูนทรายจะเอาไปผสมอยู่ชั้น 4 ชั้น 5 ตัวเนี้ยยกได้ หรือไม่ก็ยกคานเหล็ก ยกแผ่นเหล็ก ตัวนี้จะเหมาะครับ ตัวนี้มันบ่เหมาะกับขึ้นปูนที่รถจอดแล้วนะครับ รถปูนมาจอดถ่าหรือผสมไว้ข้างล่างนะครับ เพราะว่าเที่ยวที่ยกได้อะ มันได้น้อยเที่ยว มันก็จะร้อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีระบบเซฟตี้ด้วย ก็คือกันมันสุดนะครับ กันสุดนี่คือกันมันสุด ยกหมุนไปจนสุดนะครับ คือสวิตช์เซฟตี้ตรงนี้นะครับ คันมันสุดแล้วมันก็สิหยุดนะครับ เนี่ย มันก็สิกดลงได้อย่างเดียวนะครับ ตั้งกล้องใหม่กัน มันก็สิกดบ่ขึ้นนะครับ กดลงได้อย่างเดียวนะครับ อันนี้คือเซฟตี้ มันเอาไว้กันเฮายกจนมันสุด จนมันดึงขึ้นไปตีนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ กรณีที่เฮายกเอียง ยกเฉียงนะครับ ยกเอียง ยกเฉียง เช่น ยกแบบเนี้ย ลาก ยกลากนั่นเองนะครับ มันเฮ็ดให้ตัวนี้เตะคือกันครับ ตัวสวิตช์ ตัวเซฟตี้ตัวนี้เตะกัน เฮ็ดให้มันหยุดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องยกแบบแนวดิ่งตรงๆ เป็นไปได้ก็คือ 90 องศานะครับ เป็นตรงๆ เลยนะครับ เป็นตรงๆ อย่างนี้ บ่ควรยกเอียงจั่งซี้ ยกลากจั่งซี้นะครับ เราควรยกตรงๆ และถ้าลูกค้ามีข้อสงสัยว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันยกได้ส่ำนี้แล้ว มันสามารถใส่สลิงที่ยาวกว่านี้ได้บ่นะครับ ก็ตอบว่าได้นะครับผม ได้นะครับ ตัวนี้มันใส่สลิง 5 มิลนะครับ จะเห็นว่ามันมีแก็ปเหลืออยู่นะครับ มันสิมีแก็ปเหลืออยู่ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนสลิงที่มันยาวกว่านี้ได้ ที่มันเหมาะสมกับหน้างานลูกค้า แต่ว่าก็สิถือเป็นการดัดแปลงนะครับ ยามเอามาส่งซ่อมนะครับ เป็นไปได้ก็เปลี่ยนคืนนะครับ ก่อนมาส่ง อันนี้คือทริคเล็กๆ น้อยๆ นะครับ แต่สลิงที่ใช้ก็ต้องรับน้ำหนักที่ลูกค้ายกได้นะครับ สลิงบ่สามารถเอามาต่อกัน แล้วก็ม้วนใส่โลได้นะครับ ควรเปลี่ยนเส้นใหม่ไปเลย ตัวนี้สลิงมันอยู่ที่ 5 มิลนะครับ ถ้าเป็นรุ่น 800 โลมัน 6 มิล รุ่นตันหนึ่งมัน 6.5 มิลมั้งครับ ถ้าจำบ่ผิดนะ ประมาณนี้แหละครับ สลิงทุกโตมันสิมีโล มันสิมีแก็ปว่างอยู่นะครับ มันสิมีแก็ปว่าง แล้วก็บ่ควรต่อสลิงนะครับ บ่ควรต่อสลิง ถ้าจะได้ยาวก็คือลูกค้าต้องเปลี่ยนเส้นใหม่เท่านั้นนะครับผม ลูกค้าคนใดสนใจมาเบิ่งได้นะครับ มาเบิ่งตัวจริงได้ มาลองได้ที่ร้านชุมพลของเฮานะครับ ตัวนี้เร็วกว่ารอกโซ่แน่นอนนะครับ แต่ว่าน้ำหนักสิได้น้อยกว่ารอกโซ่นะครับ แล้วก็พิกัดความยาวได้หลายกว่ารอกโซ่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ต้องเสียบปลั๊กนะครับผม ก็ฝากไว้นำครับกับรอกสลิงไฟฟ้า sumo นะครับ ตัวน้อย PA 600 4,500 ตัวกลาง PA 800 5,000 แล้วก็ตัวใหญ่ PA 1000 อยู่ที่ 7,500 บาทครับผม ถ้าท่านใดสนใจก็มาเบิ่งได้ที่ร้านชุมพลเฮา มาลองมาเบิ่งวิธีการติดตั้งนะครับ หรือว่าจะมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้งานก็ได้นะครับ โอเคครับ สำหรับมื้อนี้ก็จบรีวิวรอกไปแล้วนะครับผม ตัวนี้ครับของ sumo สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ